情之火烧向冰冷地，越要捆绑，越觉不羁。爱火中定下了诺言，能为了你失去自己。宁潇死，不去躲去避。踏过苦海，踏过伤悲，痛苦中并未皱着眉，能为了你伤了自己。两颗痴心未惧分离，直至死仍缠绵梦寐。我只忧心，梦幻要别离，情逝去，再无余地。
พี่ใหญ่ ข้างนอกอากาศหนาวนะกลับเข้าไปรอข้างในเถอะ
ท่านพี่ควรบอกจะมา จะต้องมาแน่
ตะวันตกดินแล้วเนี่ยพี่กวนยังไม่มาอีกเลยรอข้างในก็เหมือนกันละพี่
รออีกเดียวนะ พี่กวนจะต้องมาแน่บนอยู่ได้
อะไรเยี่ยเยี่ยเรามา
โวยวายมาเลย <laughs> เอะอะมาเลย
เฉินฟงคงจะรอนานสินะ
ท่านพี่เยียะค่ะ พี่กับเทียนสงเป็นสหายรักคงไม่ถือหรอกนะคะ
ข้ารู้พี่กวนนะชอบความสนุกสนาน
อืม
เอออย่าเพิ่งพูดเลย เราเข้าไปกันก่อนเถอะ
พี่กวนเขาจะช่วยหิ้วให้
อืม
เชิญ
นี่อย่าสอนให้มากนะจ๊ะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่พอไอ้
พี่กวนก็จะขอดื่มให้นะ
เออเชิญฟงดื่ม
อืม
วันนี้หิมะสวยดอกเหมยงาม สุรายิ่งชื่นใจนะ
ฮ่าฮ่าก็เพราะว่าพี่กวนมีอารมณ์สุนทรี
เทียนสงคะ
หืม
ลืมชมไปอย่างหนึ่งนะ
เหรอ มีอะไรที่ควรจะชมอีกอะ อ๋อข้ารู้แล้ว หมายความว่าที่ข้ามีสหายรักอย่างเฉินฟงใช่ไหม
โอ้ท่านพี่กวน
ความสัมพันธ์ของท่านมีอะไรต้องพูดถึงล่ะคะข้าหมายถึงอาหารเหล่านี้
อืมถูกต้องหาที่ติไม่ได้เลย มาเฉินฟงข้าจะดื่มให้ท่านอีกจอก
เชิญ
เทียนสงก็จะดื่มให้พี่ค่ะ
อืม <laughs> เจ้าในช่างรอบคอบซะจริงนะ ข้าคิดว่ามีแต่สุราและธรรมชาติปราศจากเนื้อ
เชิญ
อืม มาเรามาดื่มด้วยกัน
ไปเอาถ้วยมาสิ
เฮ้ยไม่ต้องละ สหาย เจ้าบ้าง
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> แม่มันสะใจจริงๆ
อาพี่กวนระวังเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มนะเลื่อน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 หิมะเลื่อน
<laughs> เฮ้ยข้าไม่เป็นไร
เทียนสงพี่เมาแล้วนะคะ
อืมข้าไม่เมาแล้ว
อืม
<laughs> มามาดื่มกันอีกมาดื่ม
เฮ้ย
<laughs> เอาดาบมา
หกเจ็ดสอง
ที่รอบสังหารข้า ข้ารู้แล้วว่ามันเป็นใคร เออ เสียดาย ข้าต้องมาตายด้วยน้ำมือของสหายรักเออ เออ